เดี๋ยวเดี๋ยวเปลี่ยนหัวอยู่เออโอเคเป็นอัศวินนี่แหละ
เริ่มเริ่มเริ่ม
เดี๋ยวเริ่มเลย
ลุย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 
ไปโหลด Stay together
ภารกิจอยู่ตรงนี้ คลัมเพล
อ่ะเดี๋ยว
มา
เป็นกูอีก
ว่ามา
เอา
อีกแล้วเหรอ
ว่ามาใคร
อะไรเนี่ย
เมื่อ
โดน
แป๊บหนึ่ง เมื่อกี้
เมื่อกี้เรื่องสดกันดูแล้วกูเดินกูเป็นคนไปปิดไฟเอ้ยไปไปซ่อมอีกฝั่งหนึ่งอ่ะฝั่งตรงประตูทางออกมา
อ่า อ่า
ผมเพิ่งเข้ามาเองนะไม่รู้เรื่องเลยเพิ่งเข้า
ไม่เราเจ็ดเพื่อน
ไม่
มา
ไม่คือตอนแรกอ่ะกูกูไปซ่อมไอห้องไอไอไอห้องแอดแอดมินอ่ะกูไปทำภารกิจแล้วทีเนี้ยไฟมันดับกูเลยกูเลยกำลังจะเดินขึ้นไปแล้วมึงก็กดไอ้นี่พอดี กดกดเรียกคอพอดี
อืม
ผมมีคำถาม
ว่า
ว่า
ใครเดินตามผมมาสองคน
กูกูไม่เดินตามใครกูเดินกูเดินนำมาคนแรกเลย
ชมพูครับใครเดินตามสีชมพูบ้าง
กูตอนแรกกูเดินตามไปแต่แล้วกูก็แยกออกเพราะว่ากูไม่กล้าเข้า
เฮ้ยพี่พี่พี่เดินพี่เดินตอนแรกพี่เดินตามสีชมพูไปไอ้กู
ผมจะบอกว่าพี่จิ๊บตามตูดผมมาแล้วผมผมก็ไปทำภารกิจผ่านมาอีกทีพี่จิ๊บตาย
ไอ้ กูเห็นกูเห็นน้อง
ใครคนหนึ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวก่อน
สีชมพูอ่ะ
จะโหวตแล้วไอ้
ไอ้กูเห็นน้องสีชมพูอ่ะทำทำ quest อยู่ข้างในห้องใช่ปะแล้ว quest มันเด้ง
เออ
ใช่
ขึ้นเว้ยกูเลยคิดว่าน้องไม่ใช่กูเลยเดินตามน้องไป
หยุดโหวต
มั่นใจว่าสีดำหรือสีเขียวที่ตามผมมา
หยุดโหวตก่อนไหม
ไม่มีไม่มีหยุดโหวต
ผมว่าสีดำ
แป๊บแป๊บ
จุดๆเลยนาวินคุง เธอไม่รอดแล้ว
พี่เดี๋ยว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 มึงไอ้เหี้ยมึงมันยังมึงยังไม่รู้ว่าว่าใครนะเว้ยไอ้เหี้ยแม่งมือแปดด้านมากเลยตอนเนี้ยเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราพี่เดี๋ยวก่อนมึงไอ้สัตว์เดี๋ยวก่อน เออ
อืม
เอาเลยเหรอเฮ้ยพี่โหวตใคร
มันมีคนตาม มันมีคนตาม
พีมึงโหวตใครเดี๋ยวดิ
คนแล้วพี่จิ๊บตายพี่จิ๊บกับใครสักคนตามผมแล้วผมเห็นสีดำๆเนี่ย
กูไม่รู้กูแยกออกก่อนแล้วกูก็เดินอยู่คน
ไอ้เหี้ยเดี๋ยว
ถ้าสีขาวตาย
เดียวแล้วตอนนั้นอ่ะ
สคริปต์อ้าวไอ้เหี้ยมึงอย่าเพิ่งรีบโหวตดิ
ถ้าสีขาวตายอะ
เรียบร้อยไอ้เหี้ย ลาก่อนพวกมึง <laughs> ขอให้โชคดี
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
ใช่เหรอ
อ่าไปแล้วว่าเอาแล้วว่ะเฮ้ยเซนไม่งดีว่ะ
ไอ้สัส
ผมบอกแล้วผมอะเก่งแค่ไหน
เย้
เอาแล้วเอาแล้ว
ครับ
กูเห็นพีเข้าไปอันนี้ แบบแบบ
ชัดเจนสินะ
เรื่องจริงเมื่อกี้ผมเห็น
กูเห็นพีเข้าเข้าเข้าไปกับไอ้นิกแบบแบบแล้วมันก็เดินสวนกูออกมา
พี่เจดสินะ
เดี๋ยว
พี่เจดสินะ
กูเห็นไอ้ ไม่กูเห็นมึงเข้าเข้าไปกับไอ้นิกแวบๆแล้วมึงเดินสวนออกมาแล้วก็แล้วม่อนก็กดคอเลย
ทำเสร็จแล้ว
อืม คือผมเห็นแวบๆเลยว่ามีใครฆ่าแล้ว
พี่เจด พี่
แต่
เออ
เจด
ไม่มั่นใจนะ พี่เจดอะ
ไม่ เดี๋ยวกูเห็นไอ้ไอ้พีอ่ะไอ้พีมันเข้าไปพร้อมไอ้นิกแล้วกูแล้วกูกำลังจะเดินเข้าเข้าไปห้องนั้นแล้วจู่ๆม่อนก็กดเรียกเรียกคอเลย
ยังยังไม่มั่นใจ
แล้วพี่เจดคิดว่าใครเพราะว่าพี่เป็นคนฆ่าฆาตกรตาที่แล้ว
พี่เจดคิดว่า
เดี๋ยวพี กูว่าไอ้ไอ้เหี้ยพีมึง
พี่เจดพี่เจดอย่าเพราะว่า
ไม่ไม่
ผมทำเสร็จทุกอย่างผมเป็นคนเดินภารกิจคนเดียว
ไม่ ไม่คือกูเห็นว่ามึงอ่ะเดินเข้าไปพร้อมกับไอ้นิกในห้องเมื่อกี้เลยแล้วพอกูกูกำลังจะเดินนี่เข้าไปทำภารกิจกูตามจู่ๆน้องม่อนก็คอเลย
สามสิบวิครับสามสิบวิ
อืม
ไอพี
บ๊ายบายจริงโหวตกลับแน่จริงโหวตกลับ
ไอ
โหวตกลับมาโหวตกลับมา
อ่ะได้กูโหวตมึงไอพี
แล้วอยู่ที่พี่
ม่อนม่อนตัดสินใจเลยม่อนตัดสินใจเลย
เพราะ
ก็ไม่
พี่เชื่อ
มาก่อนอยู่ที่มึงละ
ถูกพี่มันมันสถานที่มันใกล้กันผมก็เดาไม่ได้ต้องเดาให้ถูก อ่าบท
ไม่คือกูเห็นว่าไอพีมันมันเข้าไปเมื่อกี้
โหแล้วจ้า
แล้วมันก็เดินสวนกูมา
ไอพีไม่โหวตดี
เออไอพีไม่โหวตอ่ะ
แล้วอ่ะ โหวตไม่ได้เหรอ
เอา
เอาโหวตได้
เรียบร้อยดิน้อง
โหวตได้
ทำไมอ่ะโอม
เอ้า
เออไม่เป็นไร
คนตายแล้วพูดได้ด้วยเหรอ
เรียบร้อยจีจี
เรียบร้อยพี่ม่อนจบแล้วพี่ม่อน
ตายแล้วพูดได้ด้วย
ไอ้ม่อนเรียบร้อยไอ้ไฟ ไอ้ม่อนไฟโดนไอ้เจต้นไอ้เหี้ย
ไม่
ไม่
ตอนแรกตอนแรกผม
ไอ้พี่เจดแบบนี้ว่า
ที่จริง
รู้แล้วว่าต้องเป็นพี่เจตแต่ผมผมไม่มั่นใจไง
มึง โอ้มึงไม่น่าพูดไม่น่าพูดระหว่างเขาโหวตนะเว้ยจริงๆมันต้องบิวขนาดขนาดนั้นอะมันมันมันจะไม่
เออสามสิบวิอ่ะมึงมึง
มัน
ลุ้นอ่ะมันจะไม่ลุ้นใช่ไม่ใช่อะ
มันเหมือนไม่ได้โหวตมันไม่ได้โหวตไง
อืม
อ้าวเฮียหลุดหลุด
ชู เอาละครับผู้ชมตอนนี้มาแล้วนะฮะ ภารกิจผมคืออะไรครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวเมาส์กู <laughs> เหมือนเดิมแต่ภารกิจเราไม่ได้ฆ่า ต่อ แย่ ครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันว่าใครเป็นฆาตกรนะครับผม ยังเดากันไม่ได้มันก็ต้องแบบ อืม
เหี้ยโคตรเร็วเลยจัดตายโคตรเร็ว
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งหยุดก่อน
เอ้าเมื่อกี้ใครวิ่งไปก่อนบ้างวะ
ไม่
แป๊บหนึ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เมื่อกี้
น้องพี
กูอยู่รอดแล้ว
หยุดก่อน หยุดก่อนเมื่อกี้มีคนที่เดินมาของกูกูกี่คน
กู
ผม
ไงไอ้เหี้ยอยู่กับมึงเนี่ยกูไม่ไปก่อน
เออ มีมีโอมมีโอมกับกับน้องอีกคนหนึ่งใช่ไหมสามคน
ใช่พี่
มี
ใช่
สาม
คนวิ่ง
เดินมาพร้อมกันแล้วเห็นศพพร้อมกันเลยแต่ไม่รู้ใคร
มีคนวิ่งวิ่งไปก่อนคนหนึ่ง
อืม
ไปบ้างอ่ะ
ใครวะ เมื่อคือคือกูเห็นจี๊บอะมันมาวิ่งไปก่อนแต่ไม่แต่กูไม่เห็นว่า
กูไม่ไม่ได้จำสีไงไอ้นี่ปัญหาแม่งเลย
เดี๋ยวนะแป๊บนึงพี่อันนี้เสียงพี่เจตใช่ปะ
ใช่ใช่
ใช่ใช่สีเจ็ด
พี่เจต เมื่อกี้เมื่อกี้ใครเมื่อกี้เรามาสามคนใช่ปะ โอเคแล้วมีอีกหนึ่งคนที่เดิน
เออเมื่อกี้เราเราเดินมาพร้อมกันสามคน
อ่าแสดงว่ากูกูเจ็ด
ที่เดินมากับพวกเราด้วย
ใคร
ไอ้ลิฟตัดไปเหลือไอ้นิกไอ้พีแล้วก็ไอ้สกุลกิเกมมิ่ง
ผมผมจำสีไม่ได้ ไอมอนใช่ปะที่เดิน
คือ
อ่าใช่ผม
มากับเราอีกคนหนึ่ง
ไอ้
คือกูเห็นจิ๊บอะมันมันมันเดินไปคนเดียวตอนแรกแล้วแต่กูไม่เห็นว่ามีใครเดินตามมันแล้วเราก็
อืม
พี่นิก
เดินกันมาสามคน
พี่นิกยังไม่มาพี่นิกยังไม่มาแน่ๆ
ผมผมอยาก
ไม่ไม่ทำเป็นกูเพราะกูยังไม่ออกจากห้องเลย
กูไม่รู้สีไฟของมัน
เออ
ผมอยากพูด
กูทำ quest อยู่
ไอ้น้องพี
กูไอพีกู
ไปอยาก
เดินไป
ไอพี
เลย
ห้องห้องข้างบนแล้วเห็น
กูว่าพีกูว่าพีเพราะเพราะพีเป็น
โอ้ฟังหน่อย
ไอ้เหี้ยมันอยู่มันมัน
คนเดียว
คือคือให้พูด
มันอยู่ในสามคนนั่นแหละแต่กูไม่รู้ไง
หน่อยนี่ผมเดินไปจะไปทำภารกิจของข้างบนแล้วผมเห็นพี่จิ๊บเดินตามมาแล้วผมก็เดินไปปุ๊บแล้วอยู่ก็มีคนประกาศเลย
พี พี กูโหวตพี
คืออะไร
กูอะกูเป็นคนประกาศเอง
กูโหวตพี ใช่
เออนั่นแหละผมเลยอยากรู้ไงว่าทำไมอยู่ถึงมีคนประกาศเนี่ย
ลาก่อนน้องวี
โอเคน้องพีโชคดี
กูแต่เอาตรงๆนะจิตเอาแบบเอาแบบตรงๆคือมันมันไม่มีข้อสงสัยไว้ก็เพื่อกูไม่มั่นใจสามคนตอนนี้กูตัดต่อตัดเหลือสามคนเว้ยหลักๆแล้วกู skip บวชแล้วกัน
อืม
ไอ้ไม่กูว่าไอพี
เออ นั่นไง
อืม
เสียงเดียวกัน
ไอพี่ไอพี่ไอพี่อะ
อืม
ใช่ผมคิดอย่างนั้น
ไอพี่ตัวจริงมึงพลาดแล้ว เรียบร้อ
นี่แย่แตกเลย
ย
เงียบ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 ครับได้เวลาเงียบแล้ว
โอเคโอเค
ชิบหายแล้วผู้ชมมันคือใครวะไม่ใช่น้องพี พี่นิกปะวะ ไม่ใช่พี่เจดพี่นิกพี่นิก พี่นิก เมื่อกี้ผมเห็นเดินมา What the fuck เดี๋ยวทำภารกิจก่อน ภารกิจอยู่ตรงนี้ใช่ไหม ไม่ใช่ดิ อืม มีตั้งเตือนใครไปทำอะไรลวนวะเนี่ย เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ตอนนี้ผมเดินตามลิฟต์ดีกว่าเพราะว่า ใส่ไฟเลยวะ มันยังเดากันไม่ได้อะ
ไม่มีใครมาช่วยกูปิดเตาปฏิกรณ์
มาที่สุดผมบอกแล้วอย่าให้ผมเล่น
พี่ใช่เหรอพี่คนเดิน
เอาเอาจริงนะเว้ยกูอ่ะ
กูเดินตาม
เพราะว่ากูกลับไปใกล้จีนโดยเฉพาะเลย กูกลับวิ่งตามไปใกล้จีนโดยเฉพาะไอ้เหี้ยเจนเนี่ยแม่งทำมันทำไม่สำเร็จ
เห็นโอมเดินตามวิ่งไปสองคนกูเลยสวนออกมาไอ้เหี้ย
ไม่
มาโหลดเต่าต่อ
เมื่อกี้กูกูทำไม่ทัน
ไอ้เจนมันทำไม่ไอ้เจนมันทำไม่ทันสุดกูจะไปฆ่า
เขียนก่อน
เอ้ยหายแล้วว่ะรอบนี้ไอ้เจเป็น host หายเลย
โอ้พี่อมมาเป็นม่วงเลย
มันม่วงอยู่อ่ะ
มันม่วงมันม่วง
สรุปใครสีอะไรเนี่ย
เงียบเงียบ
ท่านผู้ชม ผมเป็นฆาตกรครับ เดี๋ยวผมจะเนียนบทก่อน เอ่อ ตรงนี้รู้สึกว่าเราต้องทำภารกิจ อะไรวะ มีท่อ
โหลโหล
สวย
มันหลง
สวย
เห็น
สรุป
เจอเจอศพเจอศพบักเจดอยู่ในห้องวิจัยครับ
ไม่ใช่ผมไม่ใช่แน่นอนผมไม่ใช่แน่นอน
พี่จิ๊บแล้วก็ใครวะพี่ม่อนมั้งไอ้บอกใครวะสี
เออเห็นสีดำอยู่อ่ะ
เออผมอยู่
ผมผมผมมาทีหลังผมมาทีหลัง
อยู่กับพี่จิ๊บกับพี่
คือพี่อ่ะวิ่งไปซ่อมไปซ่อมสายไฟแล้วก็สวนไป คือตอนนั้นมันปิดไฟอยู่เว้ยพี่อาจจะเดินสวนมันโดยที่ไม่เห็นศพเลยตามไปแล้วกลับมาถึงมาเจอ
มีมีสองคนอะตอนเนี้ยที่ผมไม่ไม่สงสัยแน่ๆเลยคือไอ้น้องพีไก่จิ๊บเอ้ยกับพี่จิ๊บอะคือผมไม่สงสัยแล้วเพราะว่าตอนแรกตอนแรกเดินแยกไปครึ่งบนไงแล้วก็มีไอ้ครึ่งซ้ายล่างอะที่มันเดินไปห้อง reactor แล้วจากนั้นผมก็วิ่งหนีมาคนเดียวผมไม่กล้ายุ่งกับใครหรอกแล้วก็ไปทำภารกิจด้วยแล้วจากนั้นก็รอไฟดับอะพอไฟดับ
เห็นแก่ตัวขนาดนั้นเลยเหรอไม่ทำภารกิจเนี่ย
ก็กูกลัว <laughs> ก็กลัวกูตาย กูจะวิ่งหนีแม่งเลย
อันนี้ยังไม่เห็น
แล้วก็เพิ่งมาจอยทีหลัง
ไม่รู้เลย แต่ไปทำภารกิจอยู่ไง
หนูต้องต้องมีคนโหวตแต่คือของพี่อ่ะพี่ทำพี่ทำทำ quest มาตั้งแต่เริ่มเลยอ่ะถ้าเกิดแบบอยู่เห็น
คิดว่า คิดว่าไม่ใช่นิก
จะขึ้นมาเรื่อย
นิกกูตายไปนานแล้วอะเพราะว่า
อ่ะน้องพี
อยู่กับนิกตลอดเลย
ผมผมผมทำภารกิจตรงไอ้เนี่ยห้องเขาเรียกห้องอะไรห้องเคมีอะแล้วก็วิ่งออกมาตอนแรกผมเจอใครไม่รู้อ่ะแล้วผมก็เดินออกมาตามตามตามแล้วก็ไปเจอพี่จิ๊บแล้วก็เดินตามพี่จิ๊บแล้วก็เจอพี่ลีฟแค่นั้นอ่ะยังไม่ทำทำภารกิจแค่อันเดียวเองโหวตใครอ่ะ
ขอ skip โหวตก่อนนะเพราะยังไม่รู้
ไม่มี
skip เหรอ
เฮ้ยป้า skip
ไม่ไม่พี่พี่จะ skip คนเดียวมึงมึงจะโหวตก็ได้เพราะกูไม่รู้
โหวตจากกู
กูมาทีหลังกูเลยไม่เห็นอะไรเลย
อันนี้ไม่เห็นเหตุการณ์นะมันสรุปบทได้ไงไม่รู้นะ
ไปก่อนไปก่อนเฮียหาคนลงไม่ได้
เนียนว่ะครั้งนี้คนเนียนว่ะ
ไปมิวไม้ต่อ
เหี้ย
รู้สึกเฟสเลยเดี๋ยวเราจะเนียนๆนะผู้ชมเนียนๆเนียนๆทำภารกิจ ภารกิจคืออะไรเนาะมาทำอะไรภารกิจมันอยู่ในนี้พร้อมคิวได้ทุกเมื่อนะผู้ชมรอจังหวะนี้แหละ เราจะฆ่ากัน สองลังก็ไม่ค่อยไว้ใจเนาะ อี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  อืม
สัตว์เอ้ย
เฮีย
ชนะได้ไง
กูว่าแล้ว
คุณทำภารกิจอย่างช้าไอ้เหี้ยกูเห็นแล้ว
ไม่ประเด็นคือกูสงสัยไอพีตรงไหนรู้ไหมอีตอนที่กูวิ่งผ่านไอไอห้องล้างล้างตัวจู่ๆไอพีแม่งพยายามวิ่งใกล้กูว่าไอพีปะวะ
เชี่ยเอ้ยกูหนีไม่รอดแม่งเลยกว่าจะ
เฮ้ยผมแพ้อะ
แม่งระวังกันเกินไอ้เหี้ย
ตัดสินใจพี่เออ
ไม่ทันเหรอ
แล้วแล้วสักพักพอพอกูเดินเข้าห้องวิจัยสวนมันปุ๊บขว อีสัตว์
กูชัวร์กูชัวร์ว่าจีมันไม่ใช่เว้ย
พี่นิก พี่นิกผมไม่สงสัยพี่นิกแล้ว
แต่
พี่ม่อน
ตีแรกอะว่าไอ้เคียน้องพีแม่งโคตรเดินติดอะ
พี่ม่อน พี่ม่อน พี่ม่อนพี่ม่อน
ครับ
ไอพีไอพีแม่ง
ถ้าเกิดถ้าเกิดแบบว่าเหลือเหลือห้าคนแล้วเราเหลือฆาตกรสองคนพี่เปิดมาพี่รีบฆ่าเลยนะพี่มันจะชนะทันที
อ๋อ
ไม่รู้ไงว่า cooldown cooldown มันไม่เท่ากัน
ผมผม คือผมรอพี่อยู่ตั้งนานแล้วอ่ะแล้วคือผมเห็นพี่
ลองลองถามพี่โอมก่อนสิลองถามพี่โอมก่อนสิ
อืม
เนียนเนียน
คือมันมีมันมี
คิดว่าเป็น
เนียน
cooldown
ม่อนอยู่แล้วอ่ะ
มี คือมันมี cooldown เว้ย
คิดว่าเป็นม่อนอยู่แล้ว
เออมันมันมีคิวคูลดาวน์ อีกคนนึงใครเนี่ย
อ๋อ
คือกูมีเรื่องนึงเว้ยคือคนทำคือคนไม่เคยทำภารกิจเว้ยเหมือนจะ
ที่คน
ชอบชอบชอบ stick กันนะไอ้เหี้ยแบบกลัวกลัวตายกันไอ้เหี้ยกูเห็นหลายคนแล้ว
กูอ่ะเดิน
ไอ้เหี้ยถ้าแบบ
ทำภารกิจ
เห็นแล้วภารกิจกูแม่งเสร็จแล้วไอ้เหี้ยแม่งยังถึงครึ่งหลอดเนี่ยแต่ว่ามันจะมีคนนึงแทบไม่ทำเลยเว้ยแบบเดิน
ยังอีกเหรอ
เกมกระตุกชิบหาย
อืม ใช่มันอยู่เนี่ย เหตุการณ์อะไรอีกเนี่ย
อะไรมองมอมแมมเลยอะ
ใครตาย
ใครอ่ะ
ศพสีขาวเหรอ
เอพีตาย
ใครอยู่ในห้องกินข้าวบ้างอะตะกี้เนี่ยพี่มองไม่ทันอะแต่อยู่กันสองสามคนอะ
กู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 กำลังกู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 เพิ่งมากูเพิ่งมาถึงนะกูเพิ่งมาถึง
เพิ่งมาจากห้องเตาเตาหลอมเมื่อกี้เนี่ย
ตัดกูกับสกุลังงีออก
คนไอ้ไอ้ด้านล่างที่ยืนอยู่ตรงหน้าโต๊ะมีใครบ้างแค่นั้นแหละไอ้สามคนที่อยู่หน้าโต๊ะมีใครบ้าง
คือกูอยู่กูออกมาจากห้องไอ้ห้อง quest กาน้ำอะไอ้โบรถน้ำอะตอนแรกกูจะกดปุ่มไปเช็คว่ามีคนตายหรือยังอะ
เออไม่ไม่ไอ้ไอ้คนไอ้คนที่ยืนอยู่สามคนคือใครบ้างคนที่ยืนสามคน
แป๊บนึงนะ แป๊บนึงนะ เมื่อกี้ใครคนหนึ่งอยู่ตรงแถวห้อง reactor คือผมเดินมาตรงหัวมุม
พี่พี่ พี่เองพี่เอง
ไม่คือผมเดินมาตรงหัวมุมผมเป็นคน report ไง แต่คือทีนี้ผมเดินมาตรงหัวมุม
ไปเจอไปเจอศพที่ไหนอะ
โต๊ะไหนวะอยู่ไหนวะ
ตรงตรงสามแยกอะตรงไอ้ตรงห้องมันจะมีทางเลี้ยวซ้ายขวาถ้าเกิดขึ้นข้างบนใช่ปะ
เออ เออ
ตรงกลางเลยเหรอไม่มีใครเห็นได้ไงวะตรงนั้นอ่ะ
ถ้าเกิดไปไอ้ทางข้างบนอะมันจะไปห้องออกซิเจนแล้วก็ทางข้างล่างจะไปตรงไอ้ห้อง reactor
อาเกต เดี๋ยวนะ
เออ
เพิ่งเพิ่ง
เจอ
แป๊บนึง
ออกมาจากห้องเมื่อกี้แหละ
ตรงสามแยก
แป๊บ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 
เออแต่ไม่ได้ทำอะไรเลย
ใครใครคำถามคือใครออกมาจากห้อง
แป๊บแป๊บนึงนะ คือพี่เดินเดินผ่านทางนั้นแล้วไปเจอกับไอ้ใครวะลิฟปะ
ห้อง reactor
ลิฟลิฟหรือมอน
ผมผมไม่แน่ใจแต่คือตรงหัวมุมตรงนั้นน่ะ นั่นแหละ
คือตอนที่พี่เดินมาพี่พี่ยังไม่เจอศพแล้วแล้วแล้วพี่ก็ไปที่
ตรงที่น้องพีตายอ่ะ
reactor ไอ้ห้องนิวเคลียร์แล้วก็เจอกับสกุลงิ
อยากรู้ว่า
หลุดห้องเหรอ
โต๊ะมีใครบ้าง
เจอเจอไอ้ม่อนเหรอพี่
หลุดอ่ะเข้าได้ปะ
เออพี่พี่เจอไอ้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 มอนแล้วไอ้มอนก็สวนพี่ออกไปก่อน
ไม่พี่ผมเพิ่งเพิ่งออกมาจากห้องนั้นจริงๆผมมาเจอศพแล้วเออเอางั้นเลยอะเพิ่งเจอศพแล้วไม่รู้ว่าใครฆ่ามัน
เฮีย ม่อน ม่อนน่าสงสัยมึงอะ
พี่
ไม่รู้จริง
กูอยู่ห้องกินข้าว
โหวตมอนนะพี่โหวตมอน
มันจะเข้าไม่ได้แล้วอ่ะ
กูอยู่
พี่โหวตมอนพี่โหวตมอน
กูอยู่ห้องหน้าหน้าโหวตอะใครอยู่บ้าง
พี่โหวตมอนพี่โหวตมอนแล้วพี่โหวตมอนแล้ว พี่โหวตมอนแล้ว
มันคือคนไหนอะคน
สีเขียวสีเขียวสีเขียว
อันนี้เหรอ คนเขียวเหรอ
security
เอ้ยเฮียสีเขียวเหรอเอ๊ะ
เออสีเขียว
กูโหวตผิด
จริงอ่ะ
เราโหลดเราโหลด
โอม
โอเค
กูโหวตผิดกูขอโทษ
กูกูโหวตมอนเพราะว่ามอนพูดคำว่าเออเออ
พวกท่าน พลาดอย่างแรง
ภาคอย่างไร
ฮะ
อ้าว
เอาไป
อ้าวอ้าวพี่พี่เจ
เงียบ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 
แค่เชื่อคำพูดเออจะเล่นเนียนก็ยากอยู่นะเนี่ย อืม
ที่ทำ quest ครับที่ทำ
กำลัง
quest
เมื่อกี้
กำลังจะกำลังจะบอกว่าให้พวกมึงให้พวกมึงมารวมตัวที่โต๊ะอาหารได้ไหม
หยุดก่อน หยุดก่อนเมื่อกี้กูเห็นมีคนหนึ่งใช้ท่อแน่ๆเพราะจู่ๆมันวาร์ปจากห้องหนึ่งไปห้องด่างได้เลยทันที
อ่านั้นชัดเจนแล้วล่ะนั้นก็ไอ้นิกไงทุกคนโหวตไอ้นิก
ไม่ไอ้นิกอยู่กับกู
นี่นี่ก็เหี้ยแล้วไม่ใช่กูอยู่กับไอ้เจดไอ้โอมมึงมึง
ไม่กูอยู่กับไอ้ลิฟเนี่ยตอนนี้กูอยู่กับลิฟ
กูอยู่กับไอ้เจดไอ้เอา quest อยู่ไอ้เจดทั้งคู่เลย
ไม่ไม่ตอนนี้กูอยู่กับลิฟแบบติดกันเลยนะคือลิฟไม่เดินไปไหนเลยด้วย
เดี๋ยว แป๊บนึงคือ
ลิฟไม่เดินไปไหนเลย
ใช่ผมไปปิดไฟในในบ้านผมมาแล้วผมก็เพิ่งมาแล้วผมก็เพิ่งเห็นพี่โอมเลย
ไม่ กูเห็นมีคนหนึ่งอ่ะจู่ๆมันออกออกจากห้องกินข้าว
ลิฟมันค้างเลยเว้ยลิฟมันค้างเลยมึงเข้าใจอารมณ์ปะลิฟมันอยู่อยู่นิ่งๆเลยเพราะฉะนั้นไม่พวกมึงสองคนแล้ว
เอา ไอ้เหี้ยก็คือกูทำ
โอเค
quest มันเหลือเหลือง่ายเหลือ
สองปะทะสองว่ะ
ก็เหลือนิกไง
สองคนอ่ะก็คือกูอ่ะ
นิกพอเหอะ
ข้างบนแต่ไอ้เจดอ่ะมันไปดัก
มันจบแล้ว
ไม่
ละ
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
ไม่ กูว่าไม่เล่น
อ๋อได้ไอ
จังหวะ
ไม่
เจดเหรอ
โอมมึงเล่นใหญ่ไป
ถ้าเป็นเจดอ่ะ
พี่เจต
ไม่
ไม่
พุ่ม
แป๊บนึง
ไม่
พุ่ม
แป๊บนึงสงสัยตอนนี้สงสัยอยู่
จริงๆกูกูกดเพราะว่ากูรู้
เดี๋ยว
สองคนนี้
มึงมึงฟังกูก่อนเมื่อกี้กูอยู่ในห้องแอดมินกูเห็นว่ามีคนหนึ่งมุดท่อไปโผล่อีกห้องหนึ่งทันที
หยุด เชื่อใจเนาะ
ทางที่ห้องนั้นมึงต้องเดินอ้อมสามแยกแต่จู่ๆมึงโผล่ห้องห้องนั้นเลยกูเห็นว่ามีคนหนึ่งไปโผล่ทันทีเลย
บอกว่า
ไม่เห็นไม่เห็น
เพราะฉะนั้น
ลิฟมันลิฟมันยืนเฉยๆแสดงว่าลิฟไม่ใช่เป็นคนโผล่มันก็จะอารมณ์เป้า
ไม่เพราะฉะนั้นไม่ใช่ไอ้นิกเพราะไอ้นิกมันอยู่กับกู
ผมพยายามหา แยก
ไอ้ลิฟมันยืน
เอาละ
กูอยู่
เฉยๆ
โหวตได้เลยดูซิใครจะเป็นใครนะครับผม
กูอ่ะกู
คือลิฟมันค้างอ่ะเอาง่ายๆดีกว่า
ไอ้เจ็ดแต่ไอ้เจ็ดแต่ไอ้เจ็ดมันเช็คเช็คห้องแอดมินจริงอยู่ห้องแอดมินเว้ย
อันน่ะ
ใช่
พี่นิกกับพี่โอมว่าใคร
เออแล้วกูเดินกลับมากับกูตัวเลยอ่ะ
กูไอโอม
ที่ว่านิกเอาไม่นิกก็
กูไอโอม
น้อง
เจดเอากูเชื่อใจมึงไอ้ลิฟ
น้องมันเนียนเปล่า น้องมันเนียนหรือเปล่ามึงว่าน้องมันเนียนหรือเปล่า
ไอ้นิกไอ้นิกไอ้ ไอ้นิกไอ้นิก
เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้เหี้ยไอ้สัตว์กูถาม
กูไอโอม
ทั้งนั้น
กูแล้วไอ้เหี้ยคือตอนนี้สงสัยสามคนรวดเลยเว้ย
กูไอโอม
โหวตโหวตกูโหวตมึงกันทั้งนั้นอ่ะ
ไอ้นิกไอ้นิกไอ้นิก
ปรากฏน้องเนียนไอ้เหี้ย
พี่เจดพี่เจดพี่นิกเอาใคร
ไอ้ไอ้ลิฟ
ไม่ไม่คือผมผม
ปรากฏว่าน้อง
ไอ้ลิ
ไม่รู้เว้ย
เนียน
ฟมึงพลาดแล้วอ่ะ อ๋อแสดงว่าไอ้ลิฟ
อ่ะ
เกมจบยังเนี่ย
อืม
อ้าว
ไอ้เหี้ยอะไรไง
อืมนะ
ไอสัตว์มึงไม่ต้องถามแล้วว่าใครตอนเนี้ยไอลิฟ
เดี๋ยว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 แป๊บนึงแป๊บนึงพี่ใจเย็น
ไอ้แต่ไอ้โอมบอกว่าน้องยืนนิ่งนะไอ้เจดมึง
เออ
เดี๋ยวหยุดก่อนอ่ะไอ้นิก
แต่มึงมึงมึงบอกว่ามึง
แป๊บนึง
warp มึงบอกว่ามึงเห็นคน warp ถูกป่ะ
พี่ พี่
ใช่กูเห็นคนวาร์ปจาก
พี่ตอนนี้ผมสงสัย
แต่
ห้องนึงไปห้องนึง
พวกพี่สองคน
เออแต่ไอ้โอมแต่โอมบอกว่าน้องยืนนิ่งเว้ย
เอ้าก็กูเห็น
คือ
เฮ้ยลิฟ
คน
ใช่
ลิฟยืนนิ่งจริงหรือเปล่าไอ้โอมบอก
ใช่ผมไปปิดไฟแล้วผมเพิ่งจะกลับมาไงแล้วทีนี้คือผมพยายามจะหาคน stick ด้วยไงแต่ผมไม่รู้ว่าจะ stick ใครดีแล้วก็เจอพี่โอมก่อนแล้วก็ไม่กล้าเข้าใกล้เขาด้วยเพราะพี่โอมเขาอยู่ห้องข้างล่าง
ไอ้เหี้ยไม่โอมถ้าโอมไม่มั่วถ้าโอมไม่มั่วก็เป็นมึงเลยเจดมึงทำเป็นเนียนห้องแอดมินแล้วก็บอกคน warp หรือเปล่ามึงปั่นละ
ไม่ใช่ ไม่ใช่กูเห็นว่ามันจากห้องนึงไปโผล่อีกห้องนึงก็คือกูเห็นจากห้องอาหารไปโผล่ไปโผล่ไอ้ห้องด้านด้านล่างเลยประตูมันเชื่อมกันปะล่ะ
แต่ แต่กูเห็น quest มึงอะขึ้นเหมือน quest มันขยับแบบลองจากกูกูเลยคิดว่ามึงอะใช่ไม่แบบไม่มึงอะไม่ใช่เฮีย
อ่ะ
ไอ
พี่
งั้นกูว่าลิฟต์
โอมปั่นกูวะเนี่ย
ตอนนี้สุดท้ายแล้วนะ
กูว่าไอ้เหี้ย
ชิบหายแล้วนะ
ไอโอมปั่นกูวะเนี่ย
ดูครับผมจังหวะนี้จะเอายังไงดูครับดูครับเจ้าผม
เชี่ยแล้วไง กูก็ไม่กูก็ไม่รู้จะโหวตใครแล้วเนี่ยสองคนไม่ก็น่าสงสัยเท่ากันอะ
มาแล้วครับผมรีบคนเดียวกับพี่เจดกับพี่นิกนะฮะ
ไอ้มึงต้องดูตามสถิติเราเชี่ยแต่แต่แต่เราไม่ทำ quest ใช่ไหมลิฟระหว่างนั้นอะเรายืนนิ่งๆเลยไม่ทำ quest ป่ะหรือทำ
ไม่ไม่ได้ทำไม่ได้ทำพยายามจะเดิน stick กับเพื่อนก่อนทีแรกแล้วค่อยเปิดดู quest จังหวะที่แบบคนอยู่เยอะๆก่อนอ่ะผมจะค่อยๆเปิดดู quest ก่อนแล้วทีนี้ถ้าเกิดพี่พวกพี่ไปไหนกันผมก็จะไปตามถ้าเกิดมันแบบอยู่ในเส้นทาง quest ผมพอดีแล้วถ้าพี่ยืนนิ่งแถวๆนั้นอ่ะผมจะทำ quest ก่อนพอทำ quest เสร็จปุ๊บทีนี้พอพี่พี่หนี
ไอ้สัตว์ เฮ้ย
เหี้ยเขาพูด
ไปปุ๊บอ่ะ ผม
รีบรีบ
เยอะว่ะ
จะรีบไปไปกับเมอร์
โหวต
ไอ้เหี้ยไอ้เจ็ดมึงถ้ากูผิดครั้งเนี้ยกูรู้สึกเลยว่าน้องพูดเยอะมาก
คิวรี่อ่ะ
กูว่าลิฟต์กูแล้ว
พลาดหรือไม่
ไอ้เหี้ยเอาหมดหมดไม่ทัน
ไอ้เหี้ยนิก
อืมไป
สงสัยทั้งคู่อ่ะจริงๆตอนนี้
ไอ้เหี้ย
กูบอกแล้วนิก
มึงมึงขายมึงมึงมึงหลอกกูอ่ะ
เห็นไหมไอ้นิกมึงเชื่อกูอย่างกูบอกแล้วกูเห็นคนวาร์ป
กูกูกูจะกดเหรอเหมือนกันแต่กูว่าเพราะกูยืนกับมึงอ่ะ
มันไม่ได้วาง
เป็น
เออแล้ว quest มันขึ้น
พี่เจ็ดเจ็ด
พี่พี่แป๊บนึงฟังก่อนแป๊บ
กูนึกว่ามึงทำ quest
<laughs>
นึงพี่เจพี่มั่วจริงๆเพราะว่าผมไม่ได้ warp ไม่ได้ไม่มีใคร warp
ไม่วากูอยู่กับมันจริงๆแล้วตอนมึงพูดถึงวากูเลยคิดว่ามึงอะโกหกไง
เออ
อ้าวเหรอ
มึงมั่วมึงอะหลอนอันนี้จริงๆ
จะโหวตจะโหวตพี่เจดแล้ว
กูกูเห็นกูเห็นมันไม่เดินจริงๆเว้ย
จะโหวตพี่เจดแล้วแต่พี่นิกไม่เอาด้วย
ตอนมึงตั้งขึ้นมาเรื่องเนี้ยมันเลยสงสัย
เหี้ยแล้วมาบอกกูปะ
ไม่
เว้ย
โอม
มั่ว
โอม มึงมึงฟังกูนะคือกูเข้าห้องแอดมินใช่ไหมแล้วกูก็เปิดหน้าจอแอดมินแล้วทีเนี้ยกูก็เห็นว่ามีใครอยู่บ้างแล้วจู่ๆอ่ะกูเห็นตัวหนึ่งหรือว่ามัน bug วะจู่ๆตัวหนึ่งมันไปโผล่ในในห้องหนึ่งทันทีเลยกูแบบอ้าวทำไมโผล่ห้องนั้นวะ
ลิฟต์เจจริงๆใช่ไหมลิฟต์
อ้าวเหรอ ไอ้นิกมึงเจอมึงเจอพร้อมกูใช่ไหม
เจอเจอที่ไหนเนี่ย
กูเจอเดินขึ้นมาข้างบนใช่ปะ
เอาเว้ย
กู
สองคนที่ห้องไฟฟ้า
ไอ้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 นี่ไอ้ไอ้นี่ impostor มันมีมันมันมีสองเหมือนเดิมนะ
มองผิดห้องไฟฟ้ามันคือห้องเตาปฏิกรณ์ถูกปะ
มีหนึ่งมีหนึ่งมีหนึ่งมี
impostor มี
มี
หนึ่ง
ทำไมมีทำไมมีหนึ่งอ่ะ
หนึ่งมีหนึ่งคนหนึ่งคน เอ้า
ก็เหลือหกคนแล้วไง
มันออกไปหนึ่งคนแล้วไง
หกคนอ๋อคือมันมันลดลงเหรอ
ตัดกูไก่นี้ออกไปเพราะกูไก่นี้ไปทำภารกิจแล้วกูเดินเข้ามาเจอศพศพสองคนพอดี
ใช่
ก็ไม่ใช่กูอีกคนหนึ่งอ่ะ
มึงเจอมึงเจอด้วยเหรอ
ใช่ก็กูเดิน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 ติดมึงเลย
ผมก็ทำภารกิจผมไม่ได้อะไรเลย
อ่าแปลว่าคือกูกับเจดอะ stick อยู่ด้วยกันนานมากเลยจนกูทำ quest เสร็จหมดอะคือเจดกับกูยืนคู่กันเลยเหลือมึงสองคนละ
เออ กูทำ quest เสร็จหมดแล้วกูยืนคู่กับไอ้นิกเลย
อ๋อ อันนั้น
คือผมอยู่หาพวกพี่ไม่ได้อยู่ใกล้ๆใครเลย
อันนั้นอันนั้นชัดแล้วว่าเป็น เราเป็นมอน ไอ้นั่นไง
นะ อะไร
มึงมึงเอาเอามันมันมึงมึงมีพยานไหมมีพยานไหม
ไม่มีใครอยู่ใกล้ๆผมเลยผมเดินที่โล่งๆตัวเองไม่มีใครเลย
ตอนแรกอะกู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 อยู่กับพีจริงๆนะเว้ยแล้วเนี่ยไอพีไอพีมัน stick กับกูใช่ป่ะไอตรงแถวแถวไอร้านกดน้ำอะใครอยู่กับกูบ้างตอนนั้น
ไม่รู้
เห็นไหม
เดียวนะ
มอ
ไอผม
โอมมึงอยู่ไหนนะ
มอมอเออ
ผมอยู่ห้องออกซิเจนผมอยู่ห้องออกซิเจน
ล่าสุดอะ
กูกูกูอยู่กูอยู่กับพีอะกูอยู่กับพีแล้วก็เนี้ยคราวเนี้
ที่ไหน
ใครใครอยู่ใครอยู่ออกซิเจนนะใครอยู่ออกซิเจน
ยกูอยู่กับพี่รัฐ
ไม่ใช่ผมอยู่ห้องอะไรนะที่มันไปต่อเพชรอะ
ไอออกซิเจนออกซิเจนในห้องไหนอะ
ที่มันไปต่อต่ออะไรเพชรพลอยอะ
เป็นห้องเป็นห้องเป็นไม้เปล่า
อะ
ออกซิเจนห้องไหนห้องไหน
ไม่ใช่อ๋อห้องห้องแลบเหรอ
เออห้องแลบแล้วก็ไปอีกห้องหนึ่งข้าง
ถ้าถ้าถ้าเจดกับนิกพูดความจริงอ่ะกูพูดตรงๆเลยว่ากูก็มึงโกหกกูแค้นมึงมากแต่กูคิดว่าเป็นมอนอ่ะเพราะว่าตอนนี้มันเหลือแค่คนเดียวแล้ว
ๆไม่พี่
อันนี้อันอันนี้กูพูดจากพวกมึงสองคนนะแต่ว่าถ้าแต่ถ้าไม่ใช่ก็คือพวกมึงโกหกอ่ะ
เจดมึงอยากได้ใคร
พวกพี่นี่พลาดตลอดเลย
<laughs> ว่า
อ่ะกูไม่ทำละอยู่เนี่ยอ่ะกูดูเนี่ยดูเนี่ยว่าใครใครฆ่าเนี่ย ไม่นี่กับพี่เจดเนี่ยพี่โอมอ่ะ เอ้าเอ้าเอ้าอะไรเนี่ยเอ้า นี่คือสภาพคนไม่ฆ่ากันแล้วก็จะไว้ใจกันไม่ได้ <laughs> มาดูกันนะครับว่าใครจะเป็นคนฆ่านะฮะมาดูด้วยกันมาดูด้วยกันมาดูด้วยกัน มันยังไว้ใจกันยากอ่ะจริง <laughs> พี่นี่ไปแล้วพี่โอมยืนนิ่งพี่เจดไม่ไว้ใจ เอาละไม่ไว้ใจกันขนาดนี้มันต้องมีการฆาตกรรมเกิดขึ้นแน่ๆความจริงมีเพียงหนึ่งเดียวผมเป็นผีไม่ทำภารกิจแล้วเนี่ยเนี่ยมันยังไม่ไว้ใจกันอะนั่นไง
เดี๋ยวดิทำไมมันกดคอไม่ได้อ่ะ
ไม่มีพลังงานไง
อ๋อ
โอ้ยเอะใจตั้งแต่เดิน
ตรงไปตามแผนทุกอย่างกูว่าแล้วก็กดไม่ได้อะกูมันปิดไฟก่อน ดูมามัน
พี่โอมรู้ปะ เดี๋ยวผมจะเอาคลิปนี้ให้ดู
ปิดไฟฟ้าไงคราวนี้มันเลยต้องไปแก้ก่อนเว้ยแล้วกูรู้ว่ามันจะกด